อ่ามันมีมันมีประโยคนึงในหนังสือเล่มนึงที่ผมเคยอ่านมานะครับคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาจำเป็นที่จะต้อง balance สองสิ่งครับคือหนึ่งเรื่องของความสุขคนเราต้องเช็คก่อนว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเรามีความสุขไหมถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขมันจะไม่มีอะไรความหมายอะไรกลายเป็นแบบเอ้ยเนี่ยทำอะไรก็เครียดทำอะไรก็ต้องเป้าหมายอย่างเดียวหรอหรือแบบมันจะเครียดเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะให้ balance ครับคือเรื่องของเป้าหมายหรือการที่เราอ่ะมีปักธงอะไรบางอย่างว่าชีวิตเรากำลังเดินทางไปทางไหนกำลังให้ direction ให้ทิศทางกับชีวิตไปทางไหน เพราะว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับเหมือนเราไม่มี direction ว่าวันนี้เรากำลังเดินทาง ไปสู่จุดไหนของชีวิตเคยเป็นไหมว่าเวลาเราขับรถแล้วเราแบบถ้าเรารู้ว่าเราจะไปไหนอะมันปักหมุดแล้วเรารู้ระยะเวลาที่จะเดินทางแล้วเรารู้ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราเห็นภาพชัดว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่พอไปถึงมันก็รู้ว่าเราไปเพื่ออะไรแต่ถ้าวันไหนลองเราลองทดลองดูก็ได้นะเข้าไปในรถ แล้วไม่ต้องคิดเลยนะว่าวันนี้จะไปไหนแต่ลองขับรถไปเรื่อยๆดูดิแล้วลองจับความรู้สึกตอนนั้นดูครับว่ามันรู้สึกยังไง สักพักหนึ่งเราก็จะหยุดรถเองเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่ากำลังขับรถไปไหนอยู่เนี่ยถ้าเป็นคนชอบขับรถอาจจะขับได้สักพักหนึ่งแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดแล้วไปหยุดตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนคีย์มันคือตรงนี้ฮะทำไมถึงต้องมีเป้าหมายหรือทำไมต้องพูดถึงความสำเร็จในชีวิตนะครับสำเร็จเนี่ยมันไม่อาจจะมันอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องเงินทองเนาะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยต้องรวยเหรอ ต้องแบบเป็นมหาเศรษฐีเหรอมันอาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นกับทุกคนบางคนอาจจะไม่ได้เป้าหมายเป็นเงินก็ได้บางคนไม่อินบางคนบอกว่าเออเงินเป็นเงินแค่นี้ก็โอเคเหลือเฟือละแต่เป้าหมายจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเปล่า เป็นเรื่องหุ่นหรือเปล่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองในบางมุมของชีวิตหรือเปล่านะครับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือเปล่านะครับมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าชีวิตนี้เนี่ยก่อนฉันตายฉันต้องทำให้มันเกิดขึ้นไอ้เป้าหมายตรงนี้แหละมันจะเป็นแรงดันให้เราตื่นมาทุกวันเรารู้ว่าเราต้องทำไปเพื่ออะไรมนุษย์มันก็เลยต้อง balance ระหว่างสองสิ่งนี้นะครับคือต้องมีทั้งสองอย่าง คือหนึ่งคือเรื่องของความสุขอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าถ้ามีถ้ามีแต่เป้าไม่มีความสุขก็เครียดนะครับสองนะครับพอมีความสุขแล้วก็ต้องมีเป้าหมายเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเรามีแต่ความสุขอะ เราจะไม่รู้ว่าชีวิตกำลังเดินไปทางไหนสุดท้ายความสุขนั้นมันจะเป็นแค่ชั่วคราวครับแล้วมันก็จะกลับมาสู่จุดเดิมว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเอายังไงดีบางคนอาจจะเป็นถึงโรคซึมเศร้าก็ได้นะไม่รู้ว่าชีวิตมีความหมายอะไรเกิดมาทำไมเคยเจอไหมคนที่แบบตั้งคำถามตัวเองบ่อยๆว่าเกิดมาทำไมวะ หาความหมายของชีวิตตัวเองไม่ได้สุดท้ายบางทีกลายเป็นเครียดไปกลายเป็นซึมเศร้าไปหาหมอเลยก็มีนะครับฉะนั้นสำคัญมากๆมนุษย์ต้อง balance สองสิ่งนี้ต้องมีอยู่เสมอคือความสุขและเป้าหมาย